สวัสดีค่ะพบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีครับ เด็กน้อยจอมซน นั่นเฮ็ดหยังฮะ ทำอะไร จะช่วยพ่อทำความสะอาด ช่วยพ่อทำความสะอาดครับวันนี้ตื่นขึ้นมาเอา คุณแม่ขอกินตื่นขึ้นมาขอกินอย่างเดียวเนี่ยนะ อาจารย์ เอาหัน เอามาเดี๋ยวผมช่วยครับ พ่อเอามาเลยเดี๋ยวผมช่วยทำครับ คุณพ่อเอามาเลยครับผมช่วยครับ ผมอยากทำผมอยากทำผมอยากช่วยทำงานครับ เด็กน้อยไม่มีงานทำครับ เด็กตกงานใช่ไหมนี่ ฮะ เด็กตกงานไม่มีงานทำอยากช่วยพ่อทำงานเลย เอามาเลยพ่อเอามาเลย มีการแอบมองด้วยแอบมองด้วย เอาเตาะเตาะน้อยๆนั่นนั่นนั่น <laughs> เตาะทีละหน่อย ทักทายทักทาย ทักทายทีละนิด เอามาพ่อเอามาเอามาเดี๋ยวผมช่วยครับ สวัสดีครับขอกินอะไรเนาะ เอามาเลยพ่อเอามาเลยเดี๋ยวผมช่วยดูสายตา เอามา
โอ้ย
บอกพ่อว่าเอามา กวาดให้สะอาดหน่อยนะครับบอกพ่อเลย เอามาพ่อเอามา ผมไม่มีงานทำครับตื่นขึ้นมาผมเป็นเด็กตกงานครับอยากทำงาน เอาวนเวียน เอามาผมช่วย เดี๋ยวผมจะขับซาเล้งไปด้วยนะวันนี้ เลยจ้ะ เดี๋ยวผมขับซาเล้งไปด้วยเด้อ ผมขี่ซาเล้งด้วยครับ ไหนลูกบอลอยู่ไหน หายแล้วหายแล้วหายแล้ว เร็ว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  เร็ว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 อุ้ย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  ดีใจดีใจได้ของเล่นแล้วเอาเอาเอา เอามาทางนี้เอามาทางนี้ ทางนี้ทางนี้เร็ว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  ไปเลย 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 ตุ้ม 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 เอา เอา จะเล่นอะไรดีครับ จะเล่นอันไหน อุ้ย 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 ขาหลัง ขาหน้า ขาหลังได้หมด ขาซ้าย ขาขวา นาน หลุดอีกแล้ว เล่นบอลให้ออกตะนอกสนาม ผู้ใดชนะเก็บให้ เอา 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 เอาบ่ได้แล้ว เอาบ่ได้แล้ว เอาไม่ได้แล้ว เอาไม่ได้แล้ว ช่วยหน่อย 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 ช่วยผมหน่อยครับ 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 อุ้ย อุ้ย อย่าเล่นให้ออกนอกสนาม เอ้ย ตุ้ม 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 เร็ว ตุ้ม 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 อุ้ย เร็วมาก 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 อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ แตก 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 ตุ้ม ตุ้ม ไปเร็ว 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 เอาแม่สิแย่งได้บัดนี้ เอา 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 แม่น้อยหน่าสิแย่งได้บัดนี้ เอาทางนี้ เอามาทางนี้ เร็ว เร็ว อุ้ย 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 นี่ ตุ้ม ตุ้ม อุ้ย อุ้ย อย่ารุนแรงขนาดนั้นครับ เล่นเบาๆ เล่นเบาๆ เบาๆ ครับ เบาๆ ตุ้ม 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 เอา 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 ตุ้ม ตุ๊บ ปุ๊บ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย สุดยอด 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 ความรุนแรง เล่นเบาๆ อย่าเล่นแรงปานนั้น เฮ้ย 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 มาแล้ว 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 ตุ้ม นักกีฬา เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เอา เดี๋ยวก็เหนื่อย เดี๋ยวก็เหนื่อย เดี๋ยวก็เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวแม่สิแย่งได้บัดนั้น เอา ถอย มีการถอยด้วย ถอยหลัง อย่าให้หล่นออกไปอีกเด้อ อย่าให้ออกนอกสนามนะครับ อย่าเล่นออกนอกสนามนะครับ อุ๊ย อุ๊ย เตะมา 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 เอาแล่นมาหยัง ไปเอามา เร็ว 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 ไปเอาเลย เอาเลย เร็ว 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 นะ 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 เด็กแข็งแรงนะคะแม่เด็กแข็งแรงผมแข็งแรงครับ ผมแข็งแรงครับแม่ ตื่นขึ้นมา ผมเล่นแบบนี้ทุกวันนะครับแม่ ชอบมากลูกนี้มันนิ่ม เอา จะเล่นได้กี่วันอีกเนาะนี่เนาะ เล่นรุนแรงขนาดนี้ เอาคุณแม่ก็อยากเล่นเอา มาทางพี่ทางพี่เร็ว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  จ้า จ้าจ้าเอา โอ้โอ้โอ้แม่น้อยหน่ากระทืบกันเนาะ อย่าให้แม่น้อยหน่าจับได้เด้อ ถ้าแม่น้อยหน่าหยิบได้เนี่ยไม่เหลือ ทำไมมันนิ่มดีจังเลย กกไข่แล้วนะครับ กกไข่เอามาทางนี้ เตะออกมา อุ้ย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  อุ้ย ไปไปไป อุ้ย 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 ไปแล้วไปแล้ว มีขาหน้าขาหลังขาซ้ายขวาขวาได้หมดนะครับนักกีฬา ได้ทุกรูปแบบ ไปนอนทับแล้วเนี่ย มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นั่งทับแล้วนั่งทับแล้ว ดูคุณแม่ คุณแม่คุณแม่ขู่คุณแม่น้อยหน่าขู่ตื่นขึ้นมาขู่อย่างเดียวเลยอุ๊ยอุ๊ย หัวสิหลอดบองออกไปเลยเลย นอนแล้วนอนดีกว่า เพชรจ้านอนดีกว่าครับแม่ผมนอนดีกว่าครับมันนุ่มดีครับ อุ้ยไปเบียดใส่เหล็กแล้วออกมาได้แล้ววันนี้เอ้า ถอย <laughs> ถอยมาอย่างออกมาเร็ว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  ออกมาออกมา เคลียร์ ตีนเคลียร์ ระวังเล็บแทงแตกเด้อ ดึงออกดึงออก ดึงออกมา หาวิธีเอาออก อ้าวข้างใน จะออกได้ไหมเนาะเคลียร์ออกฉลาดมาก สุดยอดสุดยอด ความเก่งความฉลาด ไปนั่งกกไข่แล้วทีนี้ เตะมานี่เตะมานี่ เตะมาเลย บึ้มบึ้มบึ้ม ตื่นขึ้นมาก็เล่นตามภาษาเด็กครับ หน้าตามอมแมม เอามา อย่าไปเบียดใส่ไม้ปะนั่น เดี๋ยวมันก็แตก นอนทับเลย มันนิ่มดี ลูกเล็กไม่สนใจเลย สนใจลูกใหญ่ ลูกนี้เล่นได้นาน ถ้าหัวจุกไม่หลุดหายก็เล่นได้นานนะคะแม่ๆ ถ้าหัวจุกไม่หลุด บางไอหัวจุกมันจะชอบหลุดออก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้เรา ช่องแม่น้อยหน่า น้องเพชรจ้า แฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ